หมอบัดนี้ในโอกาสนี้ไหว้ครูใหญ่ประจำปี ของหมอลำหมอแคนห่วมกันในวันนี้ ทำพิธีไหว้ครูเสร็จแล้วอวยพรในทุกทานทุกหน่วยงานราชการ มหาวิทยาลัยมขอวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นไหว้ครูเสร็จเรียบร้อยที่เฮาจะได้สิ่งดี ในโอกาสปีใหม่นี้ทุกท่านมีความสุขหายจากโรคทุกโรคภัยยามาตองอย่ามีหมองอย่ามีใหม่พ้อยภัย มาไก่มอนนางโอ้ย อุบัติเหตุเด้อกะยาพอพอสิแนวไอ้สิ่งบอดี วายคู่แล้วเมื่อนี้ให้อายุดอกบันนังให้สุขังพลังสิมังมีเงินล้านให้มีงานหลายๆเด้อมวลหมอลำน้อยทั้งใหญ่ อันความเจ็บกะยาได้อันความไข่กะยามีนับตั้งแต่เมื่อนี้ทุกท่านปรารถนาอย่างให้ไหลมาที่มา ดังของข้านั้นเงินใบพันทั้งใบลอยให้เต็มถงเต็มไทยให้ไหลมาคือทอกน้ำให้ไหลเข้าคู่สุทางอยากได้หัวเมสังสิรถที่หรูหราอยากมีน้ำมีส่วนขันสิ่งใดมาห้องเจ้าเงินไหลท้องทองไหลเข้าแน่นกระเป๋าเต็มตึง ตึง งวดสิมาถึงละวันที่หนึ่งเป็นเศรษฐีร้อยล้านมีบ้านดังวังวายคู่แล้วให้อายุดอกมันยังมาบัดนี้ให้สุขังพาลัง อายุยืนเด้อกายลอยพรความพาบ่รับข่อยรับบ่ข่อยแถมไปให้ทุกทานนำมือนี้ทำพิธีไหว้คู่มาเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยให้ทุกคนเด้อทุกท่านโอ้ยลุยลำเออ เป็นหางนี้ไม่ดอกนานาดวนนางรักอาพิโนดในนั้นอาหองหักตาเจ้าสักเจ็ดเทินเบา
โอ้ นี่ว่าว่า
สู่หันบ่คองให้เอาไว้
เนี่ยของแท้เฮามาแล้ว
ฟังเขากับประคองในซอที่ตกลงนอนผู้เดียวเอ่ย
เนี่ย เอาลำปฏิภาณของแท้เด้อนี่
ตาได้ละดังคำนางคันพี่โจ
เอ้ย
จังน้องคันผู้งามจังน้องสั่งว่าไป ก็ตามทางอุบลนาคำดินดำกะละมาน้ำสุนนังคันได้ปามผู้ป้องทางเขตเจ้าจะหาคันได้ปามนั่งก่อนซ้อนหัวเออนั่งเขาจะฟังนั่งเขาจะฟังปากสนอกกาลดาดันโดดเต้น
เออ แอวดีเว้ย เออ
ปัดฝ่ายเจ้าละล้อเจ้าผู้หงงามขับถ่ายว่ามังน้อยอ้อยเจ้ากับ ได้เมียหัวมันนั่งเกิดมาในกาลมาลาสานี่สิทีที่เจ้าเสมาทุกท่านที่มาในงานทุกท่านที่มาในงานมาตาเบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส พวกเรามาจากแดนไกล พวกเรามาจากแดนไกลและแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีอบอ้อมอารีเราพี่น้องกันอบอ้อมอารีเราพี่น้องกันสำคัญกว่าในงานวันนี้สำคัญกว่าในงานวันนี้ให้พี่น้องสุขีพี่น้องมุดสืนมวนเสิงมวนเสิงมวนเสิงงานของเราเสียสำเร็จดำเนินขึ้นบ้านให้ท่านอยู่ดีสุขีมีมังสุขขังมังมี เด้อผู้ฟังลำเอ่ย อย่าป่าอย่าเลยศิลปะและวัฒนธรรมเฮาเด้ออย่าป่าอย่าเลยท่านรองผู้ว่าขอนแก่นเฮาเด้อ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญพ่อครูแม่ครูนะครับ อย่างที่